สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำหมัดสายฟ้า v สอง นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเอาหมัดสายฟ้า v หนึ่ง มาก่อนครับ แล้วก็เก็บ mastery ให้ครบสี่ แล้วเราก็มานี่ ให้ไป คุยกับไอตัวนี้นะครับ คุยกับไอตัวนี้นะครับ มันจะให้เรา วิ่งไป ที่แมนชั่นนะครับ ภายในเวลา สามสิบ วิ ถ้าหรือว่าจะ save จุดเกิดแล้ว teleport ไปก็ได้นะครับ ถ้า มันได้แล้วนะครับ มันก็จะมีข้อความเด้งขึ้นมาบนหัวนะครับ แล้วก็ให้เราไปหามันอีกรอบหนึ่งครับ ถ้าเราคุยนะครับครับ มันจะถ้าภารกิจเราสำเร็จแล้วนะครับ มาคุยต่อ มันจะให้เราเสียตังค์สามล้านแล้วก็แฟกเมนต์อีกห้าพันนะครับ ผมทำไว้แล้ว นี่ครับ skill ก็ นี่นะครับโหโหดนะ อ้าวอัดคลิปอยู่มายุ่งอะไรเนี่ยไอ้นี่ โอ้ มายุ่งอะไรโอ้ โดนเปิดทุกคน ไปเร็วครับ โอ้ใช้หมัดไม่ถนัดด้วย ขนาดหมัดแวมไพร์ เฮ้ย โอ้ยมันรันมากเลยทุกคน เฮ้ยอะไรเนี่ยอยู่ดีๆอัดคลิปอยู่ดีๆโดนยุ่งเฉย เอาไหมล่ะ เอาไหม จับจังหวะได้แล้ว มานี่ โอ้ย โอ้มันหา โอ้โห โอ้เอาอีกแล้ว โอ้ยมันเปลี่ยนเป็นผลมังกรทุกคน ใช่ปะเนี่ยเอาไม่ใช่คนเดิมนี่ เฮ้ยยอมรีตัวก็ได้ เสียค่าหัวเลย นี่นี่ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ โอ้โหโดนอัดยับเลย